ครับพลอย29 กะรัต 55.55 นะครับ ความยาวประมาณ2 เซนเลยครับความยาว ประมาณ2 เซนเลยครับ แล้วความกว้างเลยครับ โอ้ความกว้างก็เซนครึ่งนะครับ ความกว้างเซนครึ่ง ความยาว2 เซนความกว้าง ความยาว2 เซนความกว้างเซนครึ่งนะครับ 29.55 อันนี้23 กะรัต.40 ก็ ความกว้างก็ความยาวก็ เป็น 1.6 ความกว้างก็ 1.3 ประมาณ 1.4 1.4 ครับความกว้าง 1.4 ยาว 1.6 สีเข้ม เม็ดนี้ก็สวยเลยครับเนี่ยเม็ดเนี้ยดูอันนี้ไม่ได้เปิดไฟเลยครับดูธรรมชาติถ่ายธรรมชาติ ตามดู พลอยเม็ดนี้วางธรรมชาตินะครับ เม็ดนี้สวยเลยครับเม็ดนี้ หลังจากสหรัฐกับจีนมาเทคโอเวอร์ พลอยอาร์ตแล้วโอ้โหราคาขึ้นกระฉูดในท้องตลาด ไซส์ใหญ่ๆพากันขึ้นครับไซส์ ในท้องตลาดเป็นพลอยน้ำกะรัตละ 4-5 พัน สวยครับ สนใจก็โทร087-1505601 ครับ